ติ๊งโน๊ต-ฐิติพงศ์แกร่งเกินต้านคว้าชัยรุ่นใหญ่สองเรซติด ด้านโฟลตรัตพงศ์ไว้ไลอดีตแชมป์เอเชียคว้าโพเดียมสูงสุดรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อยซีซี ศึกความเร็วชิงแชมป์ประเทศไทยสนามสองที่บุรีรัมย์ ปิดฉากการแข่งขันสนามสองไปเรียบร้อยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งการจัดการแข่งขันนั้นยังคงอยู่ภายใต้มาตรการคุมเข้มทางด้านสาธารณสุขทั้งนักแข่งทีมแข่งโดยจำกัดจำนวนผู้เข้าชมที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผลการแข่งขันในรุ่นใหญ่สุดของประเทศอย่างซุปเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี เอส บี วัน นั้น ดาวบิดชื่อดัง ติ๊งโน๊ต-ฐิติพงศ์วโรกรแชมป์สนามแรกจากคาวาซากิไทยแลนด์เรซซิ่งทีมยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งพังงาดคว้าแชมป์สนามนี้ไปครองได้อีกครั้งส่วนสแตมอภิวัฒน์วงธนานนท์และตรีอนุภาพซามูลสองคู่หูจากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมนั้นได้เพียงอันดับสองและสามตามลำดับ ขณะที่การลุ้นแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อยซีซี ซึ่งเป็นที่จับตามองของแฟนมอเตอร์สปอร์ตนั้นก็สนุกตื่นเต้นไม่แพ้กัน เนื่องจากมีทีมแข่งยักษ์ใหญ่ระดับเอเชียจากค่ายรถจักรยานยนต์อย่างยามาฮ่าและฮอนด้าส่งทีมลงทำศึกความเร็วกันเต็มสูบ ซึ่งหลังดวลความเร็วกันครบ สิบสอง รอบสนาม อดีตแชมป์เอเชีย โฟลตรัตพงศ์วิไลโรจน์จากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมก็สามารถเบียดเอาชนะมุกรดาสารพืชนักบิดสาวแกร่งจาก Honda Racing Thailand ขึ้นโพเดียมสูงสุดได้สำเร็จ อันดับสามตกเป็นของแชมป์ภาสวิทย์ติติวรารักษ์จาก Honda Racing Thailand จากชัยชนะของรัตพงศ์ในสนามนี้ส่งผลให้การแข่งขันในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อยซีซี สนามที่เหลือนั้นยังคงความเข้มข้นอีกเช่นเคยเนื่องจากคะแนนรวมยังไม่ทิ้งห่างกันมากนัก โดยสนามถัดไปของศึกสองล้อชิงแชมป์ประเทศไทยจะเดินความเร็วกันในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้และมีการถ่ายทอดสดไปยังประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว เมียนมา และกัมพูชาอีกเช่นเคย